เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป เป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝัน เป็นดวงไฟที่คอยส่องให้หนทาง นั่นคือปณิธาน คือความฝัน ของสกว
เป็นคิวของการพูดคุย การเขียนนวนิยายนะครับ เรามี นักเขียนชื่อดังนะครับระดับประเทศนะครับมาพบปะพูดคุยเผื่อว่าใครสนใจก็เล่เข้ามาเลยนะครับมานั่งตรงที่เก้าอี้ว่างๆนะครับมีเยอะแยะนะครับหรือว่าเดินไปเดินมาหรือจะยืนฟังก็ได้นะครับ หัวข้อครับหัวข้อในวันนี้อย่างที่พิธีกรได้เรียนไปแล้วนะครับว่า หัวข้อพูดคุยก็คือตามรอยชีวิตค้นคิดเขียนเป็นนวนิยายนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นการพูดคุยนะครับ ผมขออนุญาต แนะนำนักเขียนนะครับแนะนำตัวนักเขียนให้ได้รู้จักกันว่าเป็นใครมาจากไหนบ้างนะครับ เริ่มแรก ผมอยากแนะนำนะครับ ท่านเป็นนักเขียน เป็นชาวจังหวัดตรังนะครับเป็นชาวจังหวัดตรังแต่ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านเขียนมีผลงานทั้งเรื่องสั้นนวนิยายสารคดีนะครับ สิบกว่าเล่มนะครับ ที่เป็นนวนิยายนะครับที่รวมเล่มแล้วนี่ก็ก็มีหลายมีหลายเล่มด้วยกันนะครับอย่างเช่นตื่นจากฝันนะครับวัยกลางคน เมียของคนอังกฤษและก็เวียดนามตามลำพังนะครับ เรื่องสั้น ของนักเขียนท่านนี้เคยได้รับรางวัลดีเด่นนะครับสมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทย ในพระบรมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเมื่อปีสามสิบสามนะครับและก็เป็นบุคคลที่สำคัญหรือว่าสำคัญของวงการวรรณกรรมนะครับเพราะเป็นผู้ก่อตั้งนิตยสาร Writer Magazine นะครับนิตยสารเกี่ยวกับวงการนักเขียน นอกจากนั้น ความเป็นนักเขียนนี่ก็ได้ทำให้ท่านได้รับรางวัลศิลปาธรนะครับจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับและล่าสุดที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเจ้าของและบรรณาธิการสำนักพิมพ์บ้านหนังสือและก็เป็นกรรมการคัดเลือกรางวัลซีไรต์ขอแนะนำให้รู้จักคุณกระจรฤทธิ์รักษาครับ ครับท่านถัดไปนะครับ เขียนนวนิยายนะครับส่วนใหญ่เขียนนวนิยายมีผลงานนะครับตอนนี้เข้าใจว่าห้าสิบกว่าเล่มนะครับห้าสิบกว่าเล่ม พอๆกับอายุของท่านนะครับ ผลงานที่ได้รับรางวัลมีมากมายนะครับนวนิยายเช่นเรื่องเมฆสีเงินนะครับ ซอยสามสยามสแควร์นะครับจะเก็บรักไว้มิให้หลุดลอยนะครับวาดวิมานนะครับ กาสานาคานะครับหลายหลายเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังเข้าใจว่าน่าจะคุ้นๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ได้รับการสร้างเป็นละครโทรทัศน์นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งสำคัญก็คือ เป็น ผู้อำนวยการนะครับผู้อำนวยการโครงการโรงเรียนนักเขียนของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย และ เป็นกรรมการคัดเลือกรางวัลซีไรต์ในปีนี้ด้วยนะครับ เป็นสุภาพสตรีเป็นชาวจังหวัดน่านนะครับขอแนะนำให้รู้จักกับคุณกนกวลีพจนปกรณ์ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าคุณกนกวลีนี่มีผลงานห้าสิบกว่าเล่ม พอๆกับอายุนี่เป็นการบอกใบ้ไปในตัวนะครับแต่ท่านนี้มีผลงานมากกว่าอายุนะครับผลงานของท่านเนี่ย เขียนเยอะแยะมากมายทั้ง บทกวี เรื่องสั้นนวนิยายสารคดีบทวิจารณ์วรรณกรรมนะครับมีผลงานรวมๆประมาณแปดสิบเล่มนะครับแปดสิบเล่มนะครับท่านเป็นอดีตนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยนะครับผลงานที่เราคุ้นหูคุ้นตากันก็มีเช่นว่าบ้านไร่เรือนตะวัน หน้าต่างสีชมพูประตูสีฟ้าบันทึกลูกผู้ชายพระอาทิตย์คืนแรม รังนกบนปลายไม้ วุ่นวายสบายดีนะครับเห็นไหมครับคุ้นไหมครับเพราะว่าวุ่นวายสบายดีก็จะว่าตอนนี้กำลัง on air อยู่ทางช่องสามนะครับแล้วก็ ท่านเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีเห็นไหมครับทั้งสามท่านเนี่ยอยู่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้นะครับก็ก็ไม่ซ้ำภาคกันเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับท่านเป็นกรรมการตัดสินรางวัลซีไรต์นะครับอขอแนะนำให้รู้จักอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างครับ ครับ ก็ ผู้สนใจครับเราก็พูดมีเวลาพูดคุยจนถึง บ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งนะครับแล้วแต่ความสนใจหรือว่าพูดกันจนกว่าอาจจะไม่มีคนฟังก็ย่อมได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเห็นเก้าอี้มากกว่าบุคคลที่สนใจนั่งฟังอยู่นะครับ การพูดคุยนี้อาจจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ตามจังหวะตามโอกาสที่เหมาะสม ถ้าท่านสนใจบาง บางช่วงบางตอนวิทยากรของเราอาจจะให้ฝึกเขียนด้วยถ้าใครสนใจนะครับแต่ ใน โอกาสนี้นะครับผมก็อยากเรียนเชิญให้อาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างได้พูดคุยนะครับเราเราคิดว่าการพูดคุยการเขียนนวนิยายเนี่ยก็มันน่าจะมาจากแรงบันดาลใจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างน่าจะพูดถึงแรงบันดาลใจหรือว่าประสบการณ์ในการเขียนเผื่อว่าผู้ฟังที่สนใจได้นำไปปรับใช้ในการเขียนนวนิยายบ้างเชิญครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ก่อนที่จะ พูดคุยนะคะ เรียกแขกหน่อยเนาะ
Where's Massachusetts? Very good. Good girl. Smarty pants dance, smarty pants dance. You are doing the smarty pants dance. All right, last one. Show me Oregon. Where's Oregon?
มันยาก
Very good. Yay! Smarty pants dance, smarty pants dance. Lola does the smarty pants dance. Yeah.
ที่ให้ดูเนี่ยเป็นการเรียนรู้นะคะ คือคืออยากจะบอกว่าการการที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องของการเรียนรู้ทั้งหมด ดูซ้ำไหม เป็นการเรียนรู้นะคะ เราวันนี้เราก็กำลังจะมาทำวิธีนี้เป็นการเรียนรู้ แต่ว่าเราไม่ใช่เด็กสองขวบ เราก็เลยไม่ได้ใช้ความจำอย่างเดียวนะคะ แต่เราสามารถคิด สามารถรู้สึก รู้สึกนึกคิดได้ครบถ้วนนะคะ ทีนี้คุณพินิจนินรัตน์เนี่ยถามถึงเรื่องของการเขียนว่า เหมือนกับแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ แรงบันดาลใจของเวลาที่เราอยากจะเขียนอะไรเนี่ย เด่นว่าเดินรอบรอบฮอลล์เนี้ยได้แรงบันดาลใจเยอะมากนะคะ เมื่อกี้เดินไปพอเห็นไส้กรอกเราก็นึกเออไส้กรอกนี่ก็น่าน่ากินเนาะ น่ากินกับน่าเขียน นะคะ มันไม่ใช่น่ากินอย่างเดียวแต่มันน่าเขียนด้วย มันน่าเขียนถึงว่าเอ๊ะว่าเขาจะทำไส้กรอกได้เนี่ยเขาทำยังไง แต่นี้ปกติเนี่ยคนที่เขียนเรื่องไส้กรอกเนี่ยเขาก็อาจจะเขียนเพื่อที่จะทำไส้กรอกขาย เพื่อให้คนซื้อไปแล้วก็ไปทำไส้กรอกขาย แต่ว่าสำหรับนักเขียนที่เขียนเรื่องแต่งอย่างที่นั่งอยู่บนเวทีเนี้ยก็อาจจะเห็นไส้กรอกแล้วอยากจะเขียนเรื่องของคนที่มีลักษณะเหมือนไส้กรอก ไม่ทราบว่ามีท่านใดเคยอ่านนวนิยายแล้วมีพระเอกเหมือนไส้กรอกไหมคะ อุ้ยมีเสียงตอบข้างหลังนะคะ <laughs> เสียงเด็กตะโกน <laughs> จริงๆแล้วมีพระเอกอยู่คนหนึ่งค่ะ ของคุณกฤษณาอโศกสิน มีลักษณะเหมือนไส้กรอกตลอดเลย ก็คือเรื่อง ฝ้ายแกมแพร แล้วคนที่เล่นเป็นไส้กรอก เอ้ย เล่นเป็นพระเอกเนี่ยนะคะ ก็คือคุณเศรษฐาในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เขาจะผอมๆ คือเวลาที่เวลาที่เราเราเราเห็น บุคลิกของคน และเราไปเทียบได้กับไส้กรอกเนี่ย นี่มันก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราจะเขียน ฉะนั้น เพราะฉะนั้นอะไรก็เป็นแรงบันดาลใจได้หมดนะคะ หลายคนก็อาจจะบอกว่าแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรให้ดูอีกไหม ในนี้อะไรที่มัน อะไรที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆ มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ๆล่ะ มันจะเป็นแรงบันดาลใจขนาดไหน นะคะ เรามีอะไรที่ ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตไหม ไม่ เออเรามีเด่นมีสมุดมาแจกด้วยนะคะสมุดเอาไว้เอาไว้บันทึกอะควรจะแจกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่เพื่อแสดงให้เห็นว่า ท่านเป็นผู้ที่ควรจะได้รับของขวัญจากเราด้วยนะคะเป็นหนังสือที่เราได้มา ได้มาจากบริษัท ซี พี ออล นะคะเขาแจกให้เขามอบให้สมาคมนักเขียนบอกเอาไว้ไปแจกเวลาเวลาไปไหนมาไหนได้นะคะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยท่านจะได้สมุดคนละเล่มและขณะที่ท่านฟังเราไปเนี่ยท่านอาจจะ short note ไปด้วยก็ได้นะคะอาจจะได้ได้แรงแรงบันดาลใจจากที่ฟังเราอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้ ระหว่างที่รอสมุดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจค่อนข้างน่าตื่นเต้นมากนะคะ เร็วมากเลยทันไหมคะ คลิปมันเป็นแบบนี้ค่ะ คลิปมันเป็นแบบนี้ค่ะคือมันเป็น forward mail ที่มันมากับกับกับ mail forward mail ทั้งหลายนะคะเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะให้ดูว่าบางทีเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่สะดุดใจเราเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นคนตกมอเตอร์ไซค์ เวลาเราจะเขียนหนังสือเนี่ย บางทีเราแรงบันดาลใจเราเกิดจากการที่เราได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันปรากฏตรงหน้าเราแล้วมันน่ากลัวมาก อย่างเช่นเห็นคนตกมอเตอร์ไซค์ต่อหน้าเนี่ย เสร็จแล้วไปเวลาไปเขียนเรื่องเนี่ยเราจะเขียนถึงอุบัติเหตุที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดแต่เมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของใครยังไงบ้างนะคะก็เกิดขึ้นได้หรือแม้แต่ง่ายๆนะคะอย่างอย่างเนี้ยท่านทั้งหลายที่มาในที่นี้ก็อาจจะสนใจเรื่องของงานวิจัย ดิฉันเนี่ย ครั้งแรกที่ทำงานวิจัยก็คือเข้าไปนั่งไปช่วยอาจารย์เจตนานาควัชระทำงานวิจัยแรงบันดาลใจจากการไปทำงานวิจัย ก็คือได้เห็นคนที่ทำงานวิจัยเนี่ยเอาจริงเอาจังนะคะแล้วก็เดนก็เอาแรงบันดาลใจอันนั้นเนี่ยมาเขียนเป็นวรรณกรรมเยาวชนเรื่องคุณปู่แว่นตาโต นะคะคือสามารถที่จะเอาความรู้สึกที่เรามีต่อนักวิจัยที่นั่งนั่งทำงานกันอยู่เนี่ยมาเขียนสาเหตุที่เอามาเขียนก็เพราะว่าขณะที่เราไปทำงานวิจัยท่านทั้งหลายที่ทำงานวิจัยไม่ทราบท่านที่มานั่งนี่มีทำงานวิจัยไหมคะ มันเครียดใช่ไหมคะมันเครียดมาก บางทีมันเป็นประเด็นอะไรที่เวลาเข้าที่ประชุมแล้วต้องเถียงกันเยอะเดนก็นั่งมองอยู่อาจารย์เจตนาท่านก็นั่งหัวโต๊ะท่านก็เครียดมาก เด็กๆที่มา เป็นนักวิจัยก็เครียดต้องคอยคิดประเด็นแต่ดิฉันเนี่ยไปในฐานะนักเขียนและจะไปช่วยอาจารย์ทำงานวิจัยเดนก็คิดว่า โอ้ถ้าฉันเดนเอาชีวิตมามาเครียดอยู่อย่างนี้ตลอดกาลเนี่ยเดนรับไม่ได้แน่เลย แต่เราจะทำงานวิจัยยังไงให้สนุกด้วยเดนก็เลยแอบเอาอาจารย์เจตนานะคะไปเขียนเป็นคุณปู่ค่ะ ก็ถอดคุณอาจารย์เจตนาซึ่งอายุตอนนั้นเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเนี่ยนะคะก็เอาอาจารย์เจตนาไปเขียนเป็นคุณปู่คนหนึ่งซึ่งเกษียณอายุและเอาเด็กๆที่เป็นนักวิจัยทั้งหมดซึ่งอายุเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ยไปถอดเป็นเด็กอนุบาล เขียนเป็นเด็กอนุบาลประกับคุณปู่ ออกมาเป็นเรื่องคุณปู่แว่นตาโต นะคะแล้วก็ถอดงานวิจัยออกมาให้เป็นงานเล็กๆแทนที่เราจะทำงานใหญ่เนี่ยเราก็ถอดเป็นงานเล็กๆเพื่อให้เรื่องนั้นมันสนุก นะคะอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้เดนก็เลยคิดว่าเมื่อกี้ไปเดินดูงานวิจัยในเนี้ย เดนว่าเดนเดนอยากเขียนเรื่องพริกมากเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นพริก ที่เขาบอกว่าเขาจะปลูกวิธีปลูกกล้าพริก แล้วมันมีพริกโอ้โหแดงเขียวเหลืองพริกหยวกพริกฝรั่งพริกขี้หนูพริกสารพัด กว่าเราจะปลูกขึ้นมาแต่ละต้นเราจะทำได้ยังไงเราจะให้ใครปลูกพริกดี นางเอกเนาะ ให้นางเอกให้ให้ตัวละครที่เป็นเด็กๆหรือจะให้ใครหรือจะให้คุณแม่หรือจะให้คุณปู่หรือจะให้คุณย่าหรือให้คุณตาทำได้หมดอะค่ะมันอยู่ที่จินตนาการของเราเพราะนั้นตัวแรงบันดาลใจเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปในในสังคมของเราอยู่แล้วแต่ละคนเนี่ย มีชีวิตไม่เหมือนกันนะคะแรงบันดาลใจก็เข้ามาไม่เหมือนกันเดนเนี่ยรับ forward mail ทุกวันเนี่ย เก็บคลิปมาเยอะๆเนี่ยนะคะ คลิปบางคลิปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจจนบอกไม่ถูกจนรู้สึกว่าโอ้โหนี่ถ้าเรา ถ้าเราเป็นตัวเป็นตนเข้าไปอยู่ในคลิปนั้นแบบเดียวกับคนนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงกับชีวิตเนาะมันลำบากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะให้ดูคลิปลำบากลำบากอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อเรียกแขกนะคะ คุณกนกวลีใช้บริการได้นะ
Park rangers in Africa try relocating a leopard back into the wild, but it won't budge. Rule number one, never poke an angry wildcat with a stick. Watch again. The ranger panics and the window sticks. Now it's the leopard's turn to do the poking. The ranger's pretty beat up, but he's lucky.
เห็นเท้าของพระเอกของเรื่องไหมคะ เท้าเนี่ยยันยันเสือตัวนี้ไว้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราดูเนี่ยเรารู้สึกถ้า ถ้าเราเป็นคนนั้นล่ะ ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยเราจะสู้ชีวิตยังไง ไอ้ภาพนี้ค่ะมันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อถึงเวลาที่คับขันจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ต้องช่วยต้องหาทางช่วยตัวเองให้ได้